ทายคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่น หมวด อาชีพต่างๆ อาจารย์ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
先生。
ศาสตราจารย์ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
教授。
คุณหมอ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
医者。
พยาบาล ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
看護師。
ทันตแพทย์ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
歯医者。
ข้าราชการ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
公務員。
ตำรวจ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
警察官。
ทหาร ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
軍人。
นักศึกษา ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
大学生。
นักเรียน ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
学生。
เกษตรกร ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
農民。
ช่างไม้ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
大工。
ชาวประมง ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
漁師。
พ่อครัว ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
調理師。
นักบิน ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
パイロット。
แอร์โฮสเตส ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
スチュワーデス。
นักข่าว ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
ジャーナリスト。
นักบัญชี ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
会計士。
ช่างเย็บผ้า ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
裁縫師。
ช่างทำผม ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
美容師。
นักร้อง ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
歌手。
นักดนตรี ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
音楽家。
นักวิทยาศาสตร์ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
科学者。
ผู้พิพากษา ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
裁判官。
วิศวกร ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
エンジニア。
สถาปนิก ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
建築家。
นักการเมือง ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
政治家。
พนักงานบริษัท ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
会社員。
บุรุษไปรษณีย์ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
郵便配達。
พนักงานดับเพลิง ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
消防士。
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการทายคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นในหมวด อาชีพต่างๆ ทายถูกกันกี่คำคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในหมวดอื่นๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ